เพื่อนนักศึกษาสามารถเพิ่มเพื่อนด้วยเมลนะคะหรือเอาลิงก์ให้เขาอะไรเงี้ยแชร์ไฟล์เห็นไหมแชร์ไฟล์ Google Form เห็นไหมใครอยากให้เขาทำแบบทดสอบอะเมื่อกี้ท่านผอ.ยุพินส่งแบบทดสอบให้ครูเล็กสามารถมาส่งในนี้ได้ Google Doc Google Sheet Google Slide และอีกมากมายเลยฮะเปิดห้องประชุม Google Meet ก็ได้นี่เห็นไหมคะของของดีครูเล็กต้องเอามาสอนนะสร้างตารางนัดตารางนัดหมายงานการประชุมก็คือเข้าไปในปฏิทินมีตารางทำปฏิทินได้นะคะวิธีทำ Google Chat เอาเริ่มเลยนะฮะวิธีสร้างงานด้วย Google Chat นะคะ Google Chat เป็นตัวใหม่นะ Google Chat เนี่ยเขาคือเขาคือโปรแกรมที่ชื่อว่า Google Hangout บวก Google Meet นะคะนักศึกษาก็เริ่มด้วยวิธีก็คือเปิด Google ขึ้นมาใช่ไหมฮะนักศึกษาเข้า Google เนาะเนี่ยนักศึกษาเข้า Google นักศึกษากดไปที่นักศึกษาต้องมีต้องมีเก้าจุดนะฮะลงชื่อเมลก่อนนะนักศึกษาไปที่เก้าจุดแล้วนักศึกษาดูตรงนี้ฮะที่เก้าจุดของนักศึกษาเนี่ยจะมีคำว่าแชทนี่ค่ะเห็นไหมนี่นะคะมีคำว่าแชทหัวข้อนี้ง่ายฮะไม่ยากเลยอ่ะเข้าไปขอให้เข้าไปแล้วนักศึกษาก็สร้างพื้นที่ก็คือสร้างห้องแชทอันดับแรกเลยนะเดี๋ยวนักศึกษาลองสร้างแล้วก็มาดึงเพื่อนเข้าไปนะฮะเช่นเรากดไปที่แชทนะฮะเรียบร้อยเขาก็จะวิ่งมาที่หน้าแชทเห็นไหมฮะหน้าแชทนี่ไงตอนนี้ครูเล็กก็มีกลุ่มครูเคยเล่นกับพี่เก่าแล้วนะฮะนะคะนะคะเราก็จะมีว่าเราแชทกับใครเห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนี้ก็จะขึ้นมานะคะและที่สำคัญเวลาใครแชทมาหาเราเหมือนนักศึกษาเล่นไลน์อ่ะนะคะเขาก็จะมีเป็นกลุ่มเห็นไหมฮะอันนี้ครูเล็กก็จะมีกลุ่มอ่านี่ครูเล็กมีตอนนี้ครูเล็กมีพื้นที่ของรุ่นที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดด้วยแต่ยังไม่ได้เชิญใครนะคะสามารถสามารถเข้ามาได้นะฮะอย่างเช่นถ้าเกิดครูเล็กกดอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อมีมีเห็นไหมครูเล็กเอารูปมาแต่ครูเล็กไม่ได้สร้างเชิญนักศึกษาเข้ามานะคะตอนนี้มีสมาชิกแค่สองคนนะคะเดี๋ยวคุณเล็กจะมาสอนวิธีเล่นให้ค่ะนะคะก็วิธีทำนะฮะวิธีทำเรามาดูวิธีทำดีกว่านะคะเดี๋ยวเรานักศึกษาจะได้ฝึกทำนักศึกษาเห็นคำว่าพื้นที่ทำงานไหมฮะพื้นที่ทำงานถ้าตรงแชทเนี่ยหมายความว่าเรายังไม่เอานะเราต้องสร้างห้องก่อนนะสร้างพื้นที่ก่อนนะนักศึกษากดไปที่พื้นที่ทำงานแล้วกดไปที่บวกนี่นะคะเดี๋ยวเราเราจะสร้างพื้นที่ทำงานก่อนนะฮะนักศึกษากดไปที่คำว่าสร้างสร้างพื้นที่ทำงานนะคะสร้างพื้นที่ทำงานอันนี้เขาเรียกว่าสร้างห้องแชทนะฮะขอขอสร้างก่อนนะเดี๋ยวนักศึกษาค่อยเชิญใครเข้าไปกดไปที่บวกตรงคำว่าพื้นที่ทำงานนะฮะแล้วนักศึกษาเลือกคำว่าสร้างพื้นที่ทำงานนักศึกษาก็ตั้งเลยค่ะเช่นนักศึกษาอาจจะ